Here we go.
문자 뽕뽕.
문자 뽕뽕.
แบะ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  อืม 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 อืม
문자 뽕뽕. 문자 뽕뽕.
อ้าวพี่สายฟ้ากัดใส่เลยไหม
ขอกินด้วยครับ
โอเค
คืออิ่มแล้วใช่ไหม
No
ออกข้างในพริกหมู
หมดแล้วครับ
อ้าวใครเทกระจาดจานนั้น
พี่สายครับ
พี่สายชอบกินข้าวกับพื้นเหรอ
กินไหมคะ
โอ้
โอ้โห
อำ
พี่ภูเขามีการชิมกินนิด
ชิมแล้วก็ใส่ลงไป
ชิมนิดนิดแล้วก็คืนดีกว่า ไม่อร่อยเหรอพี่ภูเขา สักหน่อยสักหน่อย สักหน่อยสิ
พี่สายเอาเข้ามาข้างในมาสีฟ้ามาหยิบมา มาวางข้างในนี่
นี่โนย่ามีงานอยู่เมื่อไหร่นะ
กินไหมไข่กินไหม
อืม อ่าพี่สายกินไข่
มีภาษาอะไร
จี
อ้าว เขาโนโนอ่ะถือเองถือเองคนจริง อ๋อ
ปิดไม่ได้ครับ ก้อนอะไรชอบ
ตบ ไป ดักไหน
วางค่ะ อุ้ยภูเขาโนโนเลยนะไม่ขำนะขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลยขอโทษครับ
ขอโทษครับบอกขอโทษครับ
ขอโทษครับ ไม่เจ็บนะภูเขาเบาๆ ขอโทษครับ
โนโน
เพื่อนให้
ป้อนเลยป้อนโนโน
ไหนภูเขาทำเบาๆให้แม่ดูเบาๆเบาๆ
เก่งครับ
เบาๆครับเบาๆทำที่เบาๆ
ไหนทำนี้ค่ะ
เพื่อนไม่กินข้าวด้วยนะ
นั่งนั่งนั่งเขานั่ง เขานั่ง
อะไรอีก
มุนจับปงปง